พงกับตุ้ยอ่ะ เล่นเหมือนเครียดมาจากการเต้นอ่ะ คือมาใส่ฟุตบอลหมดเลยอะยังไง
ครับผม พี่บอกว่าอะไรนะผมเล่นเหมือนอะไรนะเมื่อกี้
เล่นเหมือนเครียดอ่ะ
เล่นเหมือนเครียดตอนยังไรแค่ไม่ได้เล่น ไม่ได้ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยอะไร คือผมอยากจะบอกว่าเล่นกีฬาเนี่ยอาจจะเสียแต้ม แต่ถ้าอยากโดนหอมแก้มจะเป็นเธอได้ไหมจ๊ะ ไปไง ขอบคุณมากครับพี่
พงมีไหมมีไหม
มีบ้างมีบ้างขอยืมสักมุกได้ปะ
เออหงวิ่งแบบวิ่งตลอดแล้วฟิตมากอยู่ดีเป็นผู้รักษาประตูอยู่ดีออกมาเล่นอะไรยังไงอ่ะ
ผมผมรักฟุตบอลแล้วกันแค่นั้นแหละใช่
ชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ มีมีบางทีแบบเป็นกองหลังไงสกัดบอลไปสกัดบอลมาเอ้ยเข้าไปอยู่ในใจพวกเธอเฉยเลยงงเลย งงเลย มีอีกไหมพี่องมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่ะโอเคขอบคุณมากๆครับอ่ะปรบมือให้ไลนิ่งชีล่า ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นดีกว่านะครับผู้ชนะของเรานะครับ
ไปดูหน่อยจ้าไปดูหน่อย